เดี๋ยวคลิปนี้มาพูดเรื่องถึงหัวเพลานะครับ หัวเพลาเวลาเลี้ยวสุด แล้วดังก๊อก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 หรือกลับยูเทิร์นหรือกลับรถเนี่ยหัวเพลามันจะดังก๊อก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 ลั่นดังก๊อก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 นั่นคือหัวเพลานอกนะครับ ที่ติดกับเบรกนะครับเขาเรียกว่าตัวนอก ถ้าตัวในก็ติดกับเกียร์ตัวเนี้ยติดกับเกียร์นะครับ ฝั่งเนี้ยเกียร์ฝั่งเนี้ยตัวนอกที่ติดกับเบรกนะครับ หัวเพลาที่มาร้องดังก๊อกก๊อก ก็คือหัวเพลานะครับ หรือจาระบีหาย หรือยางหุ้มเพลาขาด แล้วก็ปล่อยไว้ให้นานเกินนะครับ มันก็เลยเกิดมีอาการเสียงดังก๊อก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 หัวเพลาเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนของใหม่ให้ลูกค้านะครับ เปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นคู่ไปเลย หรือทีเดียวจบทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่ามาเปลี่ยนทีละข้างสองข้างนะครับ ก็ทำทีเดียวเป็นคู่ไปเลยจบกว่านะครับ ไม่ต้องมาลื้อนั่งรื้อหลายรอบเสียเวลา ผมด้วยเสียเวลาลูกค้าด้วยนะครับ แต่ผมอะเสียเวลาแน่นอนเพราะว่าปล่อยลูกค้าไป จะมานั่งรื้ออีกรอบนึงก็ไม่ใช่รื้อออกมาแล้วพวกน้ำมันเกียร์นะครับ ถอดออกมาอย่างเงี้ยน้ำมันเกียร์ไหลเก็บทุกคันนะครับ ไหลทิ้งด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไหลไหลเยอะด้วยนะไหลเป็นลิตร แล้วก็เราก็จะทำทีเดียวให้มันจบไปเลยช่วงล่างนะครับ นี่แหละครับ หัวเพลานะครับ หัวเพลา อันนี้ของใหม่นะครับ นี่ของใหม่ของใหม่ มันจะมี ยางหุ้มเพลาของใหม่มาอยู่แล้วทั้งชุดนะครับ พร้อมเปลี่ยนหัวเพลา นะครับ แล้วก็มีจาระบี มีน็อตหัวเพลาแล้วก็เหล็กรัดมาครบชุดเลยนะครับ ถ้าขาดเฉพาะยางเราก็เปลี่ยนเฉพาะยางนะครับ บวกสายรัดหรืออัดจาระบีเข้าไปใหม่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเปลี่ยน ยางแล้วก็ต้องอัดจาระบีอยู่ดีเพราะนะครับ เราต้องเช็ดอันเก่าออกให้หมด แล้วก็อัดจาระบีตัวใหม่เข้าไปนะครับ ทุกครั้งนะครับ ที่ผมทำให้ลูกค้าหัวเพลานี่ ผมจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นคู่นะครับ หัวเพลานะครับ ก็ของใหม่ยังไงก็ ของใหม่ยังไงมันก็ดีกว่า นะครับ มันจะมีปิ้นล็อกอยู่ข้างใน ร่องล็อกของมันข้างใน นะครับ ถ้ามองดีๆนะครับ มันจะมีกิ๊บล็อกนี่อยู่ นี่ นะครับ แล้วก็ตอกเข้าไป เดี๋ยวมันก็จะล็อกของมันเองนะครับ นี่ หัวล็อกกิ๊บล็อก นะครับ แล้วก็กระแทกเอาเข้าไป อันนี้มันต้องอัดจาระบีก่อนนะ อันนี้ผมมาสาธิตให้ดูนะครับ นี่ตอกหัวเพลาแล้วก็ กระแทกเข้าไป ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็รัดตามปกตินะครับ ตอนเอาออกบางรุ่นบางยี่ห้อก็จะเอาออกยากหน่อยนะครับ หัวเพลานะ เวลาตอกออกนะครับ บาง รุ่นนะครับ ต้องตอกให้จนลูกปืนเนี้ยแตกออกหมดเลยนะ แล้วก็มานั่งผ่านะครับ บางรุ่นนะ แต่ของ E-Car ส่วนใหญ่จะออกง่ายอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะออกง่ายนะครับดังนั้นก็ไม่มีอะไรก็อัดจระบีเข้าไปแล้วก็ตอก อันเนี้ยผมตอกเอาเข้าไปละ นะครับ ตอกเข้าไปละแล้วก็อัดจระบี เดี๋ยวผมอัดซ้ำอีกหน่อยนึงนะครับ ของเดิมของเขาก็มีแล้วล่ะ อัดจระบีก็อัดไม่ยากนะครับ นี่ของเขาก็จะมีสำเร็จแบบนี้เลย นะครับ แล้วอัดเข้าไปในรูนี่ นะครับ อัดให้เต็มเลยนะครับ บีบเข้าไปเนี่ย มันจะปิ้นออกมาแบบนี้เลยนะครับ หัวเพลาของใหม่นะครับ ของใหม่ยังไงก็ ของใหม่อะของใหม่ยังไงก็ดีอะนะครับ ดูดิ หัวเพลามันจะไม่มีคอนด็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกเลยนะอันนี้คือของใหม่ ถ้าเป็นของที่ใช้แล้วอาจจะหลวม หลวมนั้นเป็นเรื่องปกติ เลี้ยวอย่าให้มันมีดังแค่นั้นเอง เวลาเลี้ยวสุดนะครับ หัวมันนะ เวลาปล่อยปั๊บกองแกงกองแกงกองแกงนะปกติอันนั้นนะ อย่าง อันเนี้ยที่บอก บางคนไม่รู้หัวเพลาผมทำไมคอนนู่นนี่นั่น มันไม่เกี่ยวครับ เกี่ยวตรงที่ว่าเวลาเลี้ยวสุดแล้ว มันจะดังก๊อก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 อันนั้นนะเกี่ยวแน่นอนนะครับ หัวเพลานอกนะ อันนี้หัวเพลาในเป็นกระบาดตัวที่มันเป็นกระบาดถ้ามันแตกนู่นแหละ มันจะทำให้ออกตัวแล้วสั่นกระพือรถนี่ก็กระพือเลยนะเขย่ากึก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 นั่นนะ นั่นก็อีกสาเหตุหนึ่งก็ ลูกปืนกระบาดสามเหลี่ยมมันแตกก็เป็นไปได้ ถ้าเปลี่ยนถ้าให้จระบีมันแห้งนานเกินนะครับผม นี่ลูกปืนสามเหลี่ยมนี่ เห็นไหมถ้ามันแตกไปสักลูกอ่ะมันจะเขย่า เพราะเอามันไม่กลม นะครับผมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่ โอเค หัวเพลาเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็รัด แล้วก็อาจจะระบีเพิ่มไปหน่อยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ผมก็ถอดนะ ถอดเวลาตอกเข้าไปมันจะได้ไม่ต้องเคลื่อนหรือลูกปืนมันอาจจะหลุดก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยถอด แล้วถอดเสร็จก็ต้องอัดจระบีใหม่นะครับ นี่คืองานของผมที่ ต้องรัดให้ลูกค้าทุกคันนะครับ รัดแบบนี้เลยนะ สายพลาสติกไอสายเหล็กต้องรัดอย่างนี้ทุกคันนะครับ ถ้ารัดไม่แน่น นะครับ บางคันเห็นมันปิ้นออกเลยนะทั้งที่หัวยางหุ้มเพลาเนี่ยยังไม่ขาดนะครับ ทุกคันผมจะรัดอย่างนี้แน่น บอกได้เลยแน่นนะครับ นี่คือตัวเครื่องมือ รัด สายรัดนะครับ จะแน่นมากโหบางคันนี่ผมรัดนี่จน อันนี้ขาดก็ยังมีเลยนะมันแน่นเกินนะครับ แน่นเกินก็ไม่ดีนะโอ้โหยางนี่ขาดเลยนะครับ รัดแน่นเกินนะครับ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้หัวเพลาตัวในติดกับเกียร์ อันนี้หัวเพลานอกนะครับ หัวเพลานอกที่ติดกับเบรกนะครับ นี่ อันนี้ของใหม่นะครับ ดูดิ ของใหม่ฝืดมากเลยนะครับ ของใหม่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของเก่าของเก่ามันอาจจะดิ้นได้นะก็แกงก้องแกงก้องแกงนะครับ แต่หัวเพลาไม่ดังไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ อันนี้คือของใหม่แค่บอกว่ามันเป็นของใหม่มันอาจจะฝืดฟิตหน่อยนะครับ ถ้ามันเป็นของที่ใช้แล้วมันก็จะเป็นดุกดิกดุกดิกงี้นะ ถ้าสมมติของเดิมๆนะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยงานของผมยางรัด หัวเพลาหรือเปลี่ยนหัวเพลานะครับ อาจจะเลอะหน่อยนะครับ พวกจาระบีเนี่ยผมต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ นั่งถอดนั่งรัด นั่งเช็ดโอ้ เอาเรื่องเหมือนกันแล้วก็อัดจระบีเข้าไปใหม่นะครับ จระบีก็เป็นจระบีของเพลานะครับ จระบีผมใช้ยี่ห้อนี้เป็นจระบีเพลาสีดำนะครับ มันจะแถมแฟบมาด้วยนะครับ จะแถมแฟบมาด้วยนะครับจระบีจะเป็นสีดำนะครับ เนี่ยผมชอบที่มันเละๆเละๆเละๆหน่อยอย่าไปเอามันแข็งนะครับผมเห็นบางรุ่น มันทำไมมันแข็งๆผมเลยไม่ชอบอันเละๆเละๆแล้วมันคลุกเข้ากับ พวกลูกปืนมันเอามันจะดีกว่านะครับ คลุกกับพวกลูกปืน ผมแล้วที่เขาแถมมานี่จระบีเขาก็เละเหมือนกันนะ เละๆดำๆจระบีเป็นสีดำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอัด จระบีให้ใหม่เปลี่ยนหัวเพลาของใหม่นะครับ หัวเพลาที่ผมเคยบอกนะครับของใหม่มันก็จะแถมมาน็อต นะครับหัวเพลานะครับเหล็กรัด แล้วก็ยางหัวเพลาแล้วก็จระบีนะครับผม ก็ประมาณนี้อันนี้คือยางของเขาไม่ขาดนะ ยางเขาไม่ขาดแต่ก็ต้องถอดอยู่ดีเวลากระแทกหัวเพลาเข้าไป หรืออาจจะ สามเหลี่ยมมันอาจจะหลุดหรือว่ายังไง ทำให้มันชัวร์นะครับก็ทำทีเดียวหัวเพลามันก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แต่ของใหม่ยังไงก็จบนะครับยังไงก็ใช้ยาวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ายางหุ้มเพลาขาดแล้วปล่อยทิ้งไว้มันก็จะมีอาการเรื้อรังกันไปนะครับอย่าปล่อยให้จระบีมันขาด ยางหุ้มเพลามันขาดหรือจระบีมันหายนะครับรถทุกคันนั่นแหละครับปล่อยไว้นานๆนะครับแรกๆเราเห็นแล้วมันก็ไม่เป็นไรหรอก นะครับใช้ไปนานๆสักพักเริ่มดังแล้วเว้ยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเอาละแต่นี่ ลูกค้าก็บอกว่าเสียงอะไรว่าหัดมุดดูใต้ท้องบ้างครับว่ามันมีเสียงอะไร หรือ ไอ้จระบีหรือน้ำมัน แฉะบ้างไหมซ้ายขวาตรงล้อนะครับถ้ามันขาดตรง ตัวนอกนะครับมันก็ต้องเห็นตรงล้อแม็กบ้างนะครับมันปั่นอยู่นะครับ หรือมันขาดข้างในเราก็มองดูนะครับตรงเกียร์มันก็ต้องมีจระบีกระเฉาะขึ้นมาบ้างนะครับปั่นกระเด็นขึ้นมาบ้างนะครับอันนี้ก็ มันสังเกตกันดูเอานะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเยอะมากหลายร้อยคันแล้วนะครับของจระบีหัวเพลาที่มันดังเนี่ยผมเปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวซ้ายขวาจบเลยใช้ไปเลยยาวๆใช้จน จระบีมันขาด ยางหุ้มเพลามันขาดจระบีมันหายนู่นแหละแล้วก็ที่เหลือลูกค้าต้องหมั่นตรวจเช็คกันบ้างนะครับไม่ใช่ว่า ทำไปแล้วใช้อย่างเดียวนะครับใช้อย่างเดียวไม่ ดูแลมันก็จะ ได้ของใหม่ไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใครหรอกครับ แข่งกับใจเราก็พอแล้ว ร้อยเรื่องราวที่เข้ามาในแต่ละวัน พันกว่าเรื่องที่เราได้พบเจอ บอกใจไว้เสมอครับ อย่ากลัว อย่าถอย สู้ได้สู้ต่อ ไม่ขอเรียกร้องให้ใครมาสนใจ ใช้กำลังที่มีเข้าไว้ครับ เหงื่อออกเท่าไหร่ ไม่สน ขอแค่ได้เงิน ใครเก่งได้เยอะ ไม่อิจฉา เอาแค่กำลังเราทำได้เท่าไหร่ เท่านั้น บอกใจทุกวัน